สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำทุกวันกับมวยเด็ด ป.หนุ่ยนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดไปอย่าให้เสียกับศึกมวยมันวันศุกร์นะครับมีสองรอบด้วยกันรอบถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู แล้วก็ถ่ายทอดสดทางไลฟ์เฟซบุ๊กนะครับรับรองคอมวยไม่พลาดเป้าแน่นอนนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักในรายการครับนั่นก็คือ ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนนะครับเล่นง่ายจ่ายจริงต้อง ห้า จี เบ็ด หนึ่งหนึ่ง เพื่อไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านนำโทนโรงเรียนกระเทียมวิทยาหรือเจ้าพนมทวนอโยธยาฝ่ายยิมเก่านะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรภูเขียวหจกกุ๊บกุ๊บสุทธิหรือลูกเจ้าแม่ไซทองเก่านะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านนำโทนโรงเรียนกระเทียมวิทยาครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียครับเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดลุ้นนับลุ้นน็อกนะครับ นำโทนกระเทียมวิทยานะครับคู่ที่หนึ่งในรายการส่วนคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านถั่วเขียวเกียรติกำพลนะครับหรือมวยพักยกหนึ่งฮะเก๋านะครับวันนี้เจอกับมวยสูงยาวเข่าดีครับอย่างองซานสอจิตพัฒนานะครับต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับมวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านองซานสอจิตพัฒนาครับซึ่งเป็นมวยเจ้าบ้านหน้าเสือดีสิ่งแวดล้อมดีบวกกับวันนี้ทางด้านเวทีมวยรังสิต ให้แฟนมวยเข้าชมได้ตามปกตินะครับโอเพ่นแต่ก็จำกัดคนดูห้าร้อยคนนะครับไม่เกินนี้นะครับแต่ก็ต้องอยู่ในกฎระเบียบเช่นเคยนะครับ เว้นระยะห่างครับ แล้วก็มีหน้ากากนะครับเข้าชมมวยนะครับไปดูคู่ที่สามในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่รองในวันนี้ศักดิ์สิทธิ์ต่อเป้าเปี่ยมทรัพย์แปดริ้วหรือศักดิ์สิทธิ์ลูกเจ้าแม่ใส่ทองนะครับวันนี้เจอทางด้านเด่นภูไทยเกียรติหมู่เก้าชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดทางด้านศักดิ์สิทธิ์ต่อเป้าเปี่ยมทรัพย์นี่ได้เก่าเก่าเกมก็เลยต้องต่อให้มวยรุ่นน้องครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดต่อสองปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านศักดิ์สิทธิ์ต่อเป้าเปี่ยมทรัพย์แปดริ้วนะครับฝีมือดีเหลี่ยมตัวดีแล้วก็ อาวุธหลากหลายกว่าอาวุธหนักอาวุธแรงวันนี้น่าจะเอาอยู่ครับคู่ที่สามในรายการผมออกไปที่ทางด้านศักดิ์สิทธิ์ต่อเป้าเปี่ยมทรัพย์แปดริ้วนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่สี่ในรายการนะครับซึ่งเป็นคู่เอกถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเดชศักดาสจโต้งปาจีนหรือผู้กองหยัดสืบอุดมสุขเก่านะครับวันนี้เจอทางด้าน เด็กทุ่งบางกะปินะครับ ศึกสอสมหมายครับส่งเข้าประกวดก้องธรณีสอสมหมายครับวันนี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ไม่มีการต่อน้ำหนักนะครับมวยคู่นี้นะครับต้นๆนี่ทางด้านก้องธรณีสอสมหมายนี่อันตรายครับเตะขาต่อยหมัดฝีมือดีเหลี่ยมตัวดีแต่ถ้าว่าไปปลายนี่เข่าในเป็นรองครับยืดเยื้อเสร็จแน่นอนครับเพราะว่าทางด้านเดชศักดาสจโต้งปาจีนี่เป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงครับขวางตีดันแทงแข็งแกร่งแข็งแรงเอาชัยชนะกลับบ้านแน่นอนครับสจโต้งปาจีนหมายมั่นปั้นมือครับกับทางด้านเดชศักดาสจโต้งปาจีนครับคู่ที่สี่ในรายการออกไปที่ทางด้านเดชศักดาสจโต้งปาจีนครับห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่ห้าถ่ายทอดสดทางช่องไลฟ์เฟซบุ๊กนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมนะครับวันนี้เจอเสมือนเทพปอเพชรศิริชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเจ้าเสมือนเทพปอเพชรศิริครับสูงใหญ่ยาววันนี้ขวางหน้าดันแทงตีอยู่ครับแล้วก็คู่ที่หกในรายการเพชรจงรักสวสังประภัยนะครับวันนี้เจอทางด้าน โฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองกับหนึ่งร้อยสิบสามมวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรจงรักวอสังประภัยนะครับฝีมือดีเหลี่ยมตัวดีเข่าในดีอาวุธหลากหลายกว่าวันนี้เกิดแน่นอนครับออกไปที่เพชรจงรักวอสังประภัยครับคู่ที่หกในรายการนะครับส่วนคู่ที่เจ็ดนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแพรวพราวมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับวันนี้เจอกับมาลัยเงินสมหวังไก่ย่างครับหรือสอมาลัยทองชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านแพรวพราวมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับสูงใหญ่ยาวขวางหน้าดันแทงอาวุธหนักอาวุธแรงครบเครื่องครับศอกแรงศอกแหลมเข่าแหลมตีอยู่ครับวันนี้เกิดแน่นอนครับออกไปที่ทางด้านแพรวพราวมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าสวัสดีครับ